น้ำยาล้างจานแมวจำเป็นแค่ไหน ต่างจากน้ำยาล้างจานทั่วไปยังไงบ้าง ซึ่งโดยหลักเลยคือ เรื่องความปลอดภัยของน้องแมวเรานี่แหละ วันนี้เรามาเจาะลึกกันว่าทำไมเราต้องมีน้ำยาล้างจานแมว หรือน้ำยาล้างจานสัตว์เลี้ยง
1. ความแตกต่างเรื่องค่า pH น้ำยาล้างจานคนส่วนใหญ่เป็นด่างแรง pH สูง เพื่อสลายคราบมันเร็วๆ น้ำยาล้างจานแมวถูกออกแบบมาให้ pH ใกล้เคียงน้ำ หรือบางสูตรก็ใกล้เคียงกับผิวแมว เพราะเวลาน้องแมวกินอาหารน้องจะเอาลิ้นเลียเศษอาหารที่เหลือในจาน หรือในถ้วยของเขา ถ้ามีสารตกค้างที่ pH แรงเกินไป จะทำให้ระคายเคืองในปาก กระเพาะหรือระบบย่อยอาหารได้ 2. สารลดแรงตึงผิวหรือว่า surfactant น้ำยาล้างจานทั่วไปใช้ SLS หรือสารกลุ่มซัลเฟตแรงๆทำให้เกิดฟองเยอะ แต่ล้างออกยาก น้ำยาล้างจานแมวใช้สารลดแรงตึงผิวแบบอ่อนโยน มักสกัดจากมะพร้าวข้าวโพดหรือพืช ฟองน้อยกว่าแต่ล้างออกง่าย และลดโอกาสที่แมวจะกินสารตกค้างเข้าไปอีกด้วย 3. กลิ่นและน้ำหอม น้ำยาล้างจานคนชอบใส่กลิ่นเลมอน ส้มมิ้นท์ให้รู้สึกสดชื่น น้ำยาล้างจานแมวไม่ใส่น้ำหอม หรือถ้ามีก็จะเป็นแบบ food grade ที่ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยง เพราะแมวมีประสาทรับกลิ่นไวมาก กลิ่นที่เราคิดว่าหอมอาจจะกลายเป็นกลิ่นเหม็นรุนแรงสำหรับเขาเลย
4. สารกันบูดหรือสารเคมีอันตราย น้ำยาล้างจานคนอาจมีพาราเบน ฟอร์มาลดีไฮด์ releaser ฟอสเฟต ซึ่งไม่ได้เป็นปัญหากับมนุษย์ แต่น้ำยาล้างจานแมวจะตัดสารพวกนี้ออก เพราะแมวเป็นสัตว์ที่มีตับเล็ก และกำจัดสารพิษช้ากว่ามนุษย์มาก
ของที่เรากินเราไม่เป็นอะไร ถ้าแมวกินเข้าไปแม้ปริมาณน้อยก็อาจสะสมจนป่วยได้
5. เรื่องคราบอาหารสัตว์ หลายคนคิดว่าอาหารแมวก็คล้ายๆอาหารคน ใช้น้ำยาล้างจานคนก็ได้สิ แต่จริงๆ อาหารสัตว์โดยเฉพาะอาหารเปียกหรืออาหารกระป๋อง มันจะมีไขมันสัตว์ และโปรตีนที่เกาะแน่นกว่าน้ำมันในอาหารคนอีก น้ำยาล้างจานแมวถูกออกแบบมาให้สลายคราบพวกนี้ได้ง่าย แต่ยังอ่อนโยน
6. แล้วจำเป็นต้องใช้แค่ไหน คำตอบคือจำเป็น เพราะถ้าเราใช้ของคนต่อให้ล้างสะอาดแค่ไหน ก็เสี่ยงสารตกค้างอยู่ดี และแมวของเราก็ต้องกินจากถ้วยนั้นทุกวัน การมีน้ำยาล้างจานแมวเฉพาะ เท่ากับเราปกป้องสุขภาพเขาในระยะยาว ทั้งลดโอกาสโรคในระบบย่อยอาหาร ตับ ไต และทำให้เขากินอาหารได้ปลอดภัยขึ้นทุกมื้อ 7. หาซื้อง่ายไหม จะซื้อได้ยังไง เมื่อก่อนอาจจะหายาก แต่ตอนนี้มีขายทั่วไปในออนไลน์เลย ใน Shopee Lazada หรือตามร้าน pet shop ใหญ่ๆ ก็มีให้เลือก ราคาก็ไม่ต่างจากน้ำยาล้างจานคนเท่าไหร่ แต่ความสบายใจและสุขภาพแมวมันคุ้มกว่ามาก สรุป น้ำยาล้างจานแมวไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย แต่เป็นของที่ควรมี เพราะสุขภาพดีของน้องแมว เริ่มต้นง่ายๆ จากจานอาหารที่สะอาดและปลอดภัย ใครยังใช้ของคนอยู่ แนะนำว่าควรเปลี่ยนได้แล้วนะ เพื่อที่น้องแมวของเราจะได้เลียจานเลียถ้วยอย่างปลอดภัยทุกวัน เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้ในคลิป ทาสแมวลงไปเลือกดูกันได้เลย